มื้อนี้ผมขวัญข้าวดงทองครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งตลาดทุ่งเกวียนครับผม สำหรับตลาดทุ่งเกวียนเนี่ยก็อยู่จังหวัดลำปาง เส้นเชียงใหม่ลำปางครับ เป็นหม่องแวะหาซื้อของฝากพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอาหารป่าพี่น้อง มีหมดครับผมหมูป่าเก้งกวางกระจอกกระจง เป็น เป็นแมง นี่ครับกระจง อยากได้อาหารป่า อยากได้ของฝากพี่น้องอย่าลืมแวะกันแล้วกันครับผม หมูป่าครับผมหมูป่าว่าสังเกตยังไงจะมีขนสามเส้นว่าสั้นขึ้นมาในหูเดียวกัน สังเกตง่ายๆ ครับของฝากครับผมมีหลายอย่างหลายแนว นะครับร้านขาย หมูป่าเนี่ยหลายครับผมหลายร้านเลยทีเดียว อย่างไปขายคือๆกันพี่น้อง แล้วก็มันจะเป็นพวกแคบหมูเป็นของฝากได้ดีทีเดียวเลยพี่น้อง อยากได้มาฝากมาต้อน แวะไปทางเชียงใหม่ มาลำปางกลับบ้านซื้อของฝากตลาดท่าเกวียนนะผมนี่ครับผม ไส้อั่ว ไส้อั่วก็โอ้ซื้อมา ซื้อมาโลนึงพี่น้องว่ามันคักอยู่ มันแซ่บขนาดไหนยังวะ ครับ กระรอกกระแม่เป็นของฝากของต้อนเป็นไวน์พี่น้อง อืม ไวน์ก็บ่แพงครับผม เพิ่นให้ ซิมฟรีพร้อมนี่ เอ้อซิมฟรีว่าซั่นว่าพี่น้องไปฮอดลิ้นให้กินโลดก็สิซิมตัวซิมแล้วก็สิซื้อตัวบัดนี้เฮ้อให้บอกกินของเพิ่น ไหว้พี่น้องไหว้ ฉะนั้นครับพี่น้องพุ่นล่ะ ของฝากของต้อนนะผมหลายแนวอย่างหลายแนว จักว่าซื้ออีหยังเนี่ยบุพี่น้องจำซื้อก็บ่ได้ฮะ ทางนี้ก็เป็นเนื้อผมเนื้อเข้มเนื้อหวานเนื้อแดดเดียวเป็นหมู เป็นงัว ก็มีพี่น้อง อยู่หม่องนี้ แวะเข้ามาซื้อของฝากของต้อน ร้านหลายตลาดใหญ่ครับผม ก็บ่ย่างเข้าไปหมดเพราะว่าขายคล้ายๆกัน นี่ล่ะพี่น้องครับผมตลาดทุ่งเกวียนครับผมกะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเบิ่งพี่น้องกะแนวอยู่แนวกินก็มีของฝากของต้อนก็หลายเป็นไวน์กับของ เป็นหลายๆอย่างหลายๆแนวพี่น้องจำชื่อบ่ค่อยได้เอ้อ พูดล่ะ ซิมได้หมดซุหม่องพี่น้องย่างไปไสเอิ้นซิมแตกแซวๆอยู่ แต่ว่าบ่กล้าซิมหมดซุร้านย้านได้ซื้อซุร้านพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องสวัสดีครับ